วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
คือเธอใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา
ใช่ครับ รถที่คุณลลินใช้อยู่เป็นรถของบริษัท
ก็ว่าอยู่ เคยเห็นคุณพ่อใช้
ท่านประธานเปลี่ยนไปใช้รถอีกคันนะครับ รถคันนี้เลยยกให้เป็นรถประจำตำแหน่งของคุณลิน
แล้ว รถของออฟฟิศเราเนี่ย มี จี พี เอส ทุกคันใช่ไหม
ใช่ครับ ยกเว้นรถคุณลินนะครับ เพราะว่าเป็นรถผู้บริหาร
อืม ไม่เป็นไร ไปเอากุญแจรถของพามาให้ฉันได้ละ
ครับ ขอโทษนะครับคุณพิษณุ พอดีรถของคุณพาออกไปเช็คระยะ กุญแจน่าอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมไปเอาให้นะครับ
อืมไม่เป็นไรฉันไม่รีบ ไปเถอะ
แกจะให้ฉันหาตัวพี่ลิน
ใช่ งานง่ายๆฉันรู้ว่าแกทำได้
แล้วแกจะเอาตัวพี่ลินไปทำอะไรอ่ะ แก แกอยู่เบื้องหลังอุบัติเหตุของพ่อตาฉัน
สมกับเป็นลูกเขยที่ไม่เอาไหนที่สุดของไอ้วรงค์เลย ตอนแรกกะว่าจะแลกเปลี่ยนไม่ส่งแกให้ตำรวจ แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วว่ะ <laughs>
เฮ้ย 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 ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อย่า อย่านะเว้ย เฮ้ย อย่า ยอมแล้ว ยอมแล้วฉันยอมทุกอย่างเลย อย่า
ยังไงแกก็ไม่มีทางเลือก แกต้องทำงานรับใช้ฉัน ความอยากรู้อยากเห็นอยากอวดดีของแกเนี่ยฉันต้องทำให้มั่นใจ ว่าจะไม่มีคำถามโง่ๆอะไรแบบนี้มากวนใจฉันอีก
ได้ ได้ฉันจะปิดปากให้สนิทเลยจะไม่พูดอะไรอีก ยอมพอเออ
ตาดูคนในครอบครัวของไอ้วรงค์ทุกคนอย่างแกเนี่ยถ้าไม่มีบทเรียนให้จำ ก็ยังกระล่อนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
สารเลวเว้ย อย่าให้ถึงทีกูบ้างแล้วกัน พี่ลินเอารถบริษัทไปใช้มันต้องมีข้อมูลบ้างดิวะ ไม่อย่างนั้นกูซวยแน่
หอมจังเลยอะพี่หลิว ซื้อทั่วซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยไม่เห็นมีเลยอะพี่หลิวเหมามาหมดแล้วปะเนี่ย งั้นถุงเนี้ย ซื้อต่อนะ
นี่ เสียใจจ้ะ ไปทำงานเลย
งกนะเนี่ย
อุ้ย คุณนัท มีอะไรให้หลิวรับใช้คะ
หลิว ตอนนี้ฉันมีธุระด่วนสำคัญมากต้องออกไปข้างนอก แต่ฉันไม่อยากให้ใครรู้เลยว่าฉันไปไหน ยกเว้นคนที่ฉันไว้ใจ หลิวจัดการให้หน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ วันนี้ทั้งวันคุณนัทจะอยู่แต่ห้องทำงาน
จริงเหรอ ครอบครัวคุณปกป้องเป็นเจ้าของฟาร์มหอยมุก
ใช่ครับ และไม่ใช่ฟาร์มธรรมดาเบเบเลยนะครับ แต่เป็นฟาร์มระดับโลกเลยครับนะ
ใช่ค่ะ พอเราดูชื่อฟาร์ม เราก็รีบไป search ในเน็ตเลยค่ะ
แล้วพอเจอผลงานแต่ละอย่าง ผมนี่หงายหลังตึงเลยครับ
ไข่มุกของฟาร์มของครอบครัวคุณปกป้อง ถูกคัดเลือกให้เป็นไข่มุกที่ประดับมงกุฎนางงามจักรวาลรอบโลกหลายเวทีเลยค่ะ
แล้วอย่างเวทีเดินแบบแทบทุกคอลเลกชันที่ปารีส หรือว่าร้านจิวเวลรี่ high-end ที่ยุโรปอ่ะ ก็เป็นลูกค้าฟาร์มไข่มุกของคุณปกป้องหมดเลยนะครับนะ
ใช่ค่ะ มีอะไรอีกนะก่อน
มี
พอแล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว แค่นี้นะก็รู้แล้วว่าคุณปกป้องเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ ทำไมลินไม่โทรหานะ
ลินมันกลัวว่าจะมีคนของนายมนูน่ะตามนานัทอยู่ค่ะ ก็เลยโทรหาพวกเราให้ไปช่วยนานัทแต่เมื่อคืน
แต่ว่าตอนนี้พวกเราพาลินไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วครับนะ
อ๋อ โอเค ใครจะคิดเนาะ ว่าคนที่เอามาช่วยแต่งงานกันหลอกๆ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า จะกลายเป็นคนที่มีเบื้องหลังไม่ธรรมดา
นี่นานัทรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอครับ
รู้จ้ะ น่าถึงไม่แปลกใจไง ว่าทำไมคุณปกป้องถึงรับมือได้กับทุกเรื่อง แล้วก็แก้ไขปัญหารอบตัวลินได้ทุกสถานการณ์
ไม่ได้แก้ไขแค่ปัญหารอบตัวลินนะคะ แต่ทำให้ลินน่ะ ตกหลุมรักอยู่เต็มหัวใจเลยค่ะ
<laughs> ใช่ครับ แต่ว่าเรื่องต่อไปเนี้ย ไม่เมาไม่ได้ครับนะ มุกเมโลราคา ยี่สิบ ล้านของนายปกป้องครับ
มุกเมโล ต่อไป เราจะไปรดน้ำกันค่ะ
เดี๋ยวครับ ผมมีอะไรอยากให้คุณลินนะครับ นี่เป็นของที่มีความหมายกับผมนะครับ ไม่มีราคาสูงอะไร แต่ว่า มันมีคุณค่าทางใจสำหรับผม ผมขอมอบให้คุณนะ เก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับคุณลิน
คุณปกป้องเอามุกหายากราคายี่สิบล้านให้ลิน
ใช่ค่ะ ตอนแรกลินก็คิดว่าเป็นมุกเทียมราคาถูกๆเพราะคิดว่าคุณปกป้องเนี่ยเป็นแค่พนักงานขายหอย อืม
แต่ใจลินก็รักเขาไปแล้วแหละ
อืม
ต่อให้เป็นมุกเทียมอ่ะแต่มันก็มีความหมายกับลินมาก
ใช่ค่ะ ลินเขาเลยเอามุกเนี่ยมาฝากให้กรเอาไปให้เพื่อนที่เป็นเจ้าของร้านเครื่องประดับทำเป็นสร้อยคอมุกค่ะ
พอเพื่อนผมเห็นครั้งแรกอ่ะมันก็แปลกใจบอกว่ามุกเนี้ยไม่ใช่มุกเทียม
พอลินมาเล่าเรื่องครอบครัวคุณปกป้องให้ฟังพวกเราก็เลยรู้ว่ามุกนั้นอ่ะเป็นมุกเมโลหายากสุดๆราคาตอนนี้น่าจะแบบยี่สิบล้านเลยอะค่ะ
ไม่ใช่แค่ยายลินหรอกที่รักคุณปกป้องอ่ะ คุณปกป้องก็รักลินเหมือนกัน ไม่งั้นจะไม่เอาของแพงหายากขนาดนี้มาให้โดยที่ไม่บอกความจริงหรอก
นั่นสิคะ ทดสอบใจกันสุดๆเลยอะ
อืม
ถ้ายายลินไม่รักไม่สนใจคุณปกป้องนะป่านนี้ก็เอามุกราคายี่สิบล้านไปทิ้งแล้ว
อุ้ยเสียดายแย่เลย้
โอ
นี่
เอ้ย
โอ้
ขอโทษครับคุณยุทธ
เดินระวังหน่อยสิแล้วนี่จะรีบไปไหน
ไปเอากุญแจรถครับ คุณพิษณุรอเอากุญแจรถประจำตำแหน่งคุณพราวอยู่ครับ
เอ้า ก็คุณพิษณุเขาก็มีรถใช้ของเขา แล้วจะไปถามหารถคุณพราวทำไม
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ คุณพิษณุยังถามหารถประจำตำแหน่งของคุณลินแล้วก็ขอใช้รถประจำตำแหน่งคุณพราวด้วยครับ
ถามหารถคุณลินด้วยเหรอ
ครับ
หาคุณละลิน หรือถามข้อมูลคุณปกป้อง ฝากคุณยุทธช่วยเป็นหูเป็นตาให้หน่อยได้ไหมคะ
แล้วตอนนี้คุณพิษณุอยู่ไหน
อยู่ที่โต๊ะทำงานผมครับ
ไปเลย เจอแล้ว
นาว่านะ ตอนนี้เราต้องมาวางแผนกันหาที่ปลอดภัยที่อื่นให้ยายลิน
จริงครับ
ว่าไงหลิว ฮะ คุณยุทธมีเรื่องด่วนจะคุยกับฉันเดี๋ยวนี้เหรอ อืมโอเคได้ สวัสดีค่ะคุณยุทธมีเรื่องอะไรด่วนคะ จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับนะ
ในที่สุดหางก็โผล่ ไอ้หนอนบ่อนไส้ที่ร่วมมือกับไอ้มนูน่ะมันเผยตัวแล้ว
ได้สัญญามาแล้วเนี่ยธุรกิจทั้งหมดของไอ้วรงค์เละคามือแน่
ยายพราว
เย้ นี่หรอคุณอีอุปกรณ์ความปลอดภัยของคุณอะ
ครับเป็นอุปกรณ์ safety
ไอ้สารเลวที่มันทำร้ายยายพราวมันเป็นใคร
พวกมันคิดทำร้ายผมผมจะลากคอมาให้ได้
ถ้าเธอรู้สึกไม่ต่างจากฉัน ช่วยบอกฉันสักที ว่าเราคิดตรงกัน